เมื่อคืนฝันแบบมาจากคำชะโนดแล้วนั่นไปเรียกมาคำชะโนดก็ไปเห็นเด็กอยู่ต้นบักเดียไปแกะกาบบักเดีย
ครับ
แกะกาบออกน้อยเดียวแกะกาบเบิ่งเบิ่งเลขอันสิเบิ่งโตเก่าคนใหญ่มันบ่เห็น
อืม
แล้วเลยไปแกะกาบออกก็เลยไปเห็นเลขเจ็ดเจ็ดสามคือเก่าไปแกะต้นนั้นอีกต้นที่สองก็เห็นโตเก่าคือเก่าแต่ย่างเขาที่แรกก็เห็นอยู่ใบไม้แห้งก็เห็นเจ็ดสามคือเก่า
อืม
อันนี้เลขที่ไปดูที่คำชะโนดใช่ไหมครับแม่
แม่นเบิ่งอยู่คำชะโนดมาก็เห็นเจ็ดสาม
อืม แต่พอสอเห็นตัวเดียวเจ็ด
ไปเห็นอยู่ต้นมัน
อืม
เจ็ด
ต้นต้นบักเดียน่ะก็เห็นโตโตเก่าไปเห็นอยู่
อืม
เจ็ดห้าศูนย์
ง่ายแห้งก็เห็นอยู่โตเก่า
เห็นตัวไหนนะแม่
เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดสาม
แม่น
อืม
ไปเห็น
เพิ่งจะได้เจอกันเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
เป็นไงครับผมไปอ่าแก้บนให้พ่อ
ไป
กลับมา
แค่เดี๋ยวหมอลำหมอลำก็ดีโพดดอกหาว
แล้ว ท่านตามมา
ลำหาวโพดดอก
งวด งวดนี้ท่านตามมาไหม
ฝันเมื่อคืน ฝันเมื่อคืนเนี่ยฝันว่าจั่งใดก็
บักเพิ่นฝันว่าพ่อใหญ่แข็งพาไปซื้อสร้อยพะนะ
เออ
เฒ่าเฒ่ามันเอิ้นฮะเฒ่าเฒ่าว่าซั่นลุกลุกพะนะ
ครับ
เป็นหยังว่าซั่นเอิ้นเฮ็ดหยังข้อยสิพาเจ้าไปซื้อสร้อยเจ้าสิเอาบ่นี่พะนะก็เลยบอกว่าเอาตั่วว่าซั่นบ่เอาจั่งใดสร้อยซั่นดอกว่า
สร้อยกับสามคือเก่า
เลาไปซื้อสร้อยให้
ครับ
สร้อยกับสามคือเก่าพออยู่แสงกับ
อายุเลาก็ได้เจ็ดสิบสามปี
อายุ สิบสอง
เอาตรงกันเลย
ฮอดหว่างหั้นมันออกฮอดหว่างหั้นมันออกเจ็ดสองสองเจ็ดเลขอายุเลา
เอาอายุเล่าหันเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองหัน
ลูกเลาถูกสี่สิบบาทลูกสาวอยู่กรุงเทพถูกสี่สิบบาทมันไปซื้อเลขอายุพ่อมันไปตามพ่ออายุพ่อมัน
อ๋อ ครับ เอาแล้วทีนี้พวกอ่าสายบุญเราถูกกันหลายไหมแม่
เพิ่นว่าเพิ่นถูกอยู่เดะเนาะ
ก็ เพิ่นว่าเพิ่นถูกอยู่ไปไสเพิ่นก็ไปพ้อไสเพิ่นลางเที่ยเพิ่นก็ป้อนเงินให้
ไปพ้ออยู่ไส เพิ่นก็เอิ้นไปอยู่ไสเพิ่นก็เอิ้นหาเหมาหาตุ้มตุ้มเมื่อวานนี้ไปตลาดบ้านนั้น
ไป
ตลาดบ้านสะพร้าวบ่
ไปนั่นคำชะโนดเขาเจ้าก็เอาไอ้สร้อยข้อมือให้ฟรี
ทางอุดร
อืม
ไปไปหาหมอเขาเจ้าก็เอาเงินใส่มือให้
ครับ
ไปหาหมอเขาเจ้าเงินใส่เงินสองร้อย
เออเขาถูกกับเรา
แม่นเพิ่นถูกเพิ่นเลยว่าลาลาซั่นเอาเบิ่งเนี่ยแม่กายเห็นบ่นี่แม่สิถ่ายให้เบิ่งว่าซั่นผู้แม่เพิ่น
ถูก
ครับ
เพิ่นถ่ายรูปถ่ายรูปแม่ส่งไปให้ลูกเพิ่นเบิ่งนี่ล่ะแม่กายนี่น่ะว่าไปตลาดบ้านนั้น
ขอถ่ายไปส่งไปให้ลูกเบิ่งแหน่
ไปตลาดบ้านสะพร้าวเมื่อวานนี่บ่ทันได้ย่างเข้าฮอดตลาดเด้นั่นๆๆๆเรามาแล้วเรามาแล้วเห็นบ่เห็นบ่ว่าซั่น
ครับ <laughs> เอาแล้วที่ว่าคนไหนครับที่ถูกสามสี่หมื่นนะครับแม่
ผู้เฒ่า โอ้ยเพิ่นโทรมาจากไสบุโทรมาเข้าเคียงพ่อว่าถูกอยู่ว่า
เพิ่น
เมื่อวานไปถามพ่อใหญ่หนึ่งพ่อใหญ่หนึ่งอยู่บ้านสะพร้าวเลาก็ว่าได้สี่หมื่น
เพิ่นโอนเงิน เพิ่นโอนเงินมาให้อยู่แต่ว่าตัวใดก็
เออ
พ่อใหญ่อิหยังบุ
บ่รู้โทรศัพท์เขาเบิ่งบ่ได้
แม่ก็บ่รู้จักชื่อเพิ่น
โอ
เขา
เพิ่น
้
ซื้อตัวใดแม่
เพิ่นว่าเพิ่นได้นำซุงวด
เออ
อ้อ
เลาว่าได้นำแม่กายได้ผมได้ทุกงวดดีว่าซั่น
เลาถูกตัว
เออ
ผมเบิ่งตลอด
ใด
งวดว่างหั้นเลาก็ได้ แล้วก็เราได้อันตัวใดก็เฒ่าเราบอกอยู่ว่านี่เนาะ
เรา นวดวันหันเราได้เจ็ดสองกับแปดห้า
เออเราได้เจ็ดสอง แล้วว่าเราเปิดเบิ่งเจ้าเราเห็นอยู่เล่นทอดสามตัว
สองเจ็ดกับแปดห้า
เห็นคลิปใครพ่อเห็นแม่
ก็จิบเจ้าหั่นล่ะ
คลิปผมเนี่ย
แม่น
มีอยู่แล้วเจ็ดสองไง
มีละสองสองเจ็ด
เหรอ
โอ้ย
ทำไมผมจำไม่ได้
มือแม่สิไปบ้านม่วงมือบุญ
เขาจับเขาจับตัว
เอาเหรอ
บ้านม่วงน่ะนะมือมาท้ายออกกันแล้วก็ไปแยกกันไปเจ้าก็ไปแม่ก็ไปทางนี้น่ะนะ
ตารางนี่เขาจับตัวตารางเขาเล่นหมดทุกตัวเลย
อ๋
เออๆสอง
เขาเล่นหมดทุก
อ
สองเจ็ดเลย
ตัวพอที่
แม่น
โอ
ที่ลงไปให้น่ะ
แม่ให้ไปสองสองเกตเต็มๆเลยมือเขาแยกกันอยู่นี่มือสิไปบุญบ้านม่วงน่ะนะ
้
เออ
มือพ่อเล็กน้อยมือสิไปกินโรง
อืม
มันมีคลิปมันมี
ทานน่ะนะ
เออเออเอามีมีคลิปอยู่ผมลงอยู่ใช่ไหม
คลิปอยู่ มี
เออลง
โอ้ยผมจำไม่ได้เลยแม่
แม่เปิดเห็นอยู่เนาะ
บ้า
ได้เสียไล่ๆแทรกสีขาวๆแทรกแดงแทรกขาวดอก
ตัวเห็นแม่กายโซ่ขึ้นไม่เป็นเล้ขสองสองเจ็ดแดงครึ่งเนี่ย
โอ
เห็นเห็นแท้ๆเนาะ
ผมไปเน้นแต่ อะไรนะ
หืม ออกทั้งล่างทั้งบนเขาทั้งล่างทั้งบนนะ
อา
มันมันมันหยิบลอตเตอรี่ให้ตัวตัวเนี่ยมันได้รางวัลที่หนึ่งมั้งมา
ไปก็ว่าโอ้ปอต้องต้องบรรลุ
เออ
คลิปมือวันที่สองไหมผมบอก
ไม่ได้หยิบไปเล่าซ้ำ
เหรอครับ โอ
บุญบุญ้บ้าน บุญบ้าน บุญบ้านม่วงวันที่สองนะ
บ้านม่วง
ครับ
วันที่สอง
เดี๋ยวผมต้องกลับไล่ไปไล่คลิปดู
เออไล่มาแม่เห็นหมดอยู่ในนี่
เหรอครับโอ้
ไปยังไงเราไปไปยังเจ้าเฒ่าอยู่บ้านนั่นตลาดบ้านอุดรมาว่าเราว่าเราไล่เบิ่งเราก็ยังได้เราว่าเราได้สองสามสี่หมื่น เราให้ฟัง
ได้สองสองเจ็ดนี่แหละครับ
แม่นเราว่าเราได้สี่หมื่นเราอยู่บ้านผู้เฒ่า
ดูจากคลิปผมนี่
แม่น
โอ้
ที่ของโอปอลแม่นว่าอ้วนๆแม่นบ่แ
เขาติดตามทุก
โอ้
ม่นครับแม่นระวังเสีย
เขาเขาติดเขาติดตาม
อ๋อ
เราว่าเราได้ทุกงวด
ของโอ
โอ้
ติดตามเจ้าทุกงวด
เหรอครับอืม
เขาติดตามโอปอทุกคลิปตั้งต้นงวดจนว่า
เออแต่ต้นงวดมาเลยเราว่าเราได้เลยไปยังเราว่าเราได้สี่หมื่นเมื่อวานนี่
ใช่ไหมครับ ว้าวโอ้ดีใจด้วยครับผม
เราบอกสู่แม่ฟังอยู่อยู่ในตลาดนี่นี่
ครับ
ย่างเขามาว่าท่านได้ฮอดตลาดนั่นนั่นนั่นเรามาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้วนะ
เออ
ก็ขายของอยู่ตลาดเปิดเซ็นแซวจัด
อืมเขาเขาเขาถูกกับแม่เท่าไหร่นะ
เขาถือสี่หมื่น
ปาด
พ่อใหญ่นั่นเฒ่าๆเนาะเฒ่าเราก็เฒ่าดอกอายุสิว่าเจ็ดสิบแล้วล่ะเจ็ดสิบกว่านี่ล่ะ
โอ้ ครับ อืมเขาดูจากช่องไป
เพิ่นรู้จักซ่องโอปอปอไปเพิ่นว่าเพิ่นว่ามันเขามาทุกงวดได้ทุกงวดว่าซั่นงวดละสองหมื่นงวดละสามหมื่นสี่หมื่นแล้วว่า
ครับ โอ้
ผู้เฒ่า
ครับแต่ว่างวดนี้แม่ไปที่คำชะโนด
เออแม่ไปคำชะโนด
แม่ไปได้ตัวไหนมานะแม่
ไปได้มาเจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดสาม
แม่น ไปรูดเอาตื้อต้นบักเดีย
ครับ
ไปแกะกาบต้นบักเดียแล้วเห็นเลขเจ็ดสามเอามือไปรูดแล้วก็เลยมือไปห้าห้าออกจังซี้ ห้าออกเลยเห็นเลขเจ็ดเจ็ดสาม
อืม เจ็ดเจ็ดสาม
เรียงกันสองงองอยู่
แล้วพ่อแสงเมื่อคืนมาบอกตัวไหนครับ
เมื่อคืนพ่อใหญ่เรามาบอกว่าให้พาไปซื้อสร้อย
สร้อยสร้อยคอนี่
สร้อยคอ
ครับ
สร้อยอั่นทองมันพาข่อยพาเจ้าซื้อสร้อยเฒ่าจะไปบ่ไปลุกลุกลุกว่าซั่น
ครับ
มาเอิ้นแม่ แม่ก็เลยลุกลุกขึ้นมาพาไปก็ไปว่าซั่นสิไปซื้อสร้อย
เออ
ไปไปซื้อสร้อยให้ซื้อสร้อยทอง
ตีเป็นตัวไหนแม่
ฮะ
ตีเป็นตัวไหนครับ
ซื้อเป็นตัวไหนล่ะเฒ่าเจ้าว่าสร้อย
ไปกับสาม
สร้อยก็สาม
ไปก็สามแล้วก็อายุเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบสามปี
สามปีแล้ว
ตรงกันเลยเจ็ดสิบสาม
ตรงกันเลย
แม่นครับ
อืมเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสาม
แม่น
กับเจ็ดสาม
แม่นเจ็ดสาม
โอ้ยตรงกันเลย
ซื้อขึ้นซื้อลงไว้แน่
สามเจ็ด
อืม
ซื้อลงขึ้นซื้อลงไว้แน่เจ็ดสามก็ได้เจ็ดสามก็ได้หกสามก็ได้
เจ็ดสามหกสามไม่เอา
อืม
แม่น
เจ็ดเจ็ดสองไม่เอาละ
เจ็ดสองมันออกไปแล้ว
<laughs> เออผู้แสดงว่ามีคนได้โชคได้ลาภกับแม่เขาเขาเขาเลื่อนดูเขาหาดู
แม่นคนได้เลขหลาย ในตลาดไว้สภาพเขาเจ้าได้ทุกคนอยู่แต่ว่าได้ผู้ละหมื่นสองหมื่นผู้ละห้าพันหกพัน
แม่น เขาเจ้าว่าเขาเจ้าเบิ่งตลอด
เขาเจ้าเว้าเมื่อวานนี่เนาะ
เจ็ดเจ็ด
เขาเจ้า
เข้าไป
สาม
เบิ่ง
เขาเจ้าทวกทัก
บ่
เจ็ดเจ็ดสาม
เลย
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าซุมเบิ่งตลอด
ครับผม
เขาเจ้าเบิ่งของเขตเจ้าตลอด
พวกอยู่ตลาด
โอ้ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับ
เจ้าว่า
เอฟ ซี ที่รับชมและรับฟังเนาะ
อืม
บางทีเรามาทำหลายคลิปบางทีก็หลงเหมือนกันนะ
เออบางทีก็ลืม
อืม
<laughs> ครับ
ใช่ว่าจะต้นก็
อืม
มีมีตัวเดียวเนี่ยบ่แม่มีอีก
หลง
มันมันเป็นคลิป
บ่
บ่บ่มีมีเท่านั้นล่ะ
ต่องวดใช่ไหม อื
ใช่คลิปต้องงวด
มีเท่านั้นล่ะ
ม เจ็ดเจ็ดสามอันนี้มันตรงกับเลขพ่อแสง
แม่น
อืม
ครับ
เจ็ดเจ็ดสามนี่คือไปได้อยู่ต้นเอียงก็คำชะโนด
เพิ่นได้ได้อยู่ต้นเดีย
ต้นมะเดื่อ
ต้นเดือ
ไปเอาต้นมะเดี่ยมื้อ
อืม
มื้อไปคำชะโนดน่ะ
ครับ
จะได้อยู่เจอแกะกาบอยู่ต้นเดีย
อืมอืม
เพิ่นก็ถามอยู่ดอกซุมอยู่หั้นไปนำกันบ้านอื่นบ้านอื่นล่ะเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็ทักทายไปนำนั่นล่ะ
ครับ
เต็มอยู่หั้นอยู่ในหั้นในป่าหั้นก็ได้
โอ้เขาฮู้จักติ
เพิ่นเห็นอยู่ในคลิปในหยังเพิ่นก็เบิ่งคลิป
รู้จักเบิดในป่า ผู้หนึ่งย่างกายไปเป็นแม่กายมาคุยกันไปท่านโดนแล่นกลับขึ้นมา
เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งคลิปในคลิปของโอปอนั่นล่ะเพิ่นว่าคลิปผู้อ้วนล่ะแม่เพิ่น
แม่นแม่กายบ่
โอ้
ว่า
แม่น
เขาเจ้าทาอยู่ในหั้นอยู่ใน
น้อง มา
ครับ
หั้นป่าเขาเจ้าก็เบิ่งเจ้าได้ตัวใดล่ะแม่
เข้าไปคำชะโนดกันมีแต่คนถ่ายรูปนำ
เขียนให้แหน่ นั่น
มีแต่คนถ่ายรูปด้วย
ถ่ายรูปเต็มบัดนี้แม่ย่างออกมาชีวิตชีวิตอันชีวิตออกมาจากป่าแล่นจับก้นอยู่บัด
ครับผม
แม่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 พ่อไปแม่กายแม่กายว่าซั่น
เออ
อืมอืมอืม
แม่หยังน้อคือเอิ้นกูแฮงแท้ว่าซั่น
กระเทยก็ว่าแม่ แม่หนูเป็นเอฟ
เออ
ซี แม่ที่แม่
หนูเป็น เอฟ ซี แม่เด้อหนูขอเบอร์โทรแหน่พะนะ
ครับ
เออ
พ่อใหญ่เลยเขียนให้
ครับผม
แม่เลยว่าแม่บ่รู้จักเบอร์แม่ดอกไปเอานำพ่อใหญ่โลดเด้อก็เลยว่าจั่ง
เพิ่นถามเลขแม่บ่
เพิ่
ซี้
บัดนี้
นถามเลขไหมแม่
แม่นเพิ่นสิโทรมาถามเลขนั่นล่ะ
ตัวใดตัวใดบอกเพิ่น
อืม
ก็เลยเขียนให้เพิ่นว่าเจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เห็นอยู่ต้นไม้
สาม
สาม
เห็นเจ็ดเจ็ดสามก็เลยเขียนให้เพิ่นไปเลย
อ
เพิ่นขอืโชคนำก็เลยให้เพิ่นหลาย
ม
ครับ
จังว่าพ่อใหญ่หนุ่มอยู่บ้านดงคำนี่ว่า
บ้านไปคำชะโนด
โอ้กูมานำคนดังนี่กูมายากเนาะแต่ว่าทำใจ
<laughs> เจ็ดเจ็ดสามพ่อแสงมาบอกเรากี่รอบแล้วครับแม่ครับ
โอ้ยมาหลายรอบแล้วมาหลุดอยู่หั่นมาหลุดวังฮอดวังดังๆว่าหั่นล่ะหลุด
ไม่งวดนี้ไหมแม่
วันนี้มามื้อคืนวานนี่ล่ะมื้อคืนวันพระนั่นล่ะเรามา
ครับ มาบอกยังไงครับแม่ครับ
เรามาบอกอั่นพาเพิ่นมาบอกดอกเราพาไปเก็บบักพร้าวได้สามหน่วย
ครับ
เก็บบักพร้าวแห้งได้สามหน่วยเก็บได้แล้วก็เลยมาตอนนี้เลยโทรไปถามหลานสาวว่าอีหล่าอีแม่ฝันว่าอีพ่อพาไปอีพ่อแสงพาไปเก็บบักพร้าวได้สามหน่วยก็นั่นล่ะแม่เจ็ดเจ็ดสามพะนะมันว่า
เจ็ดเจ็ดสามตรงกันเลย
มันตี มันตีเลขให้น่ะมันตีเลขดิมันตีเลขคิวอีอีอีนครสวรรค์อีส่งเลขให้เรานั่นล่ะ
อ๋อที่ส่งขันน้ำมนต์ให้นั่นใช่ไหมครับ
แม่นนั่นล่ะ
พ่อแสงก็ให้เจ็ดเจ็ดสาม
แม่น
แม่ไปที่คำชะโนดก็ยังได้เจ็ดเจ็ดสามอีก
แม่นก็ได้เจ็ดสามมาตรงก็เลยอายุพ่อใหญ่แสงเจ็ดสาม
โอ้
มาฝันว่าเราไปซื้อสร้อยให้ฝันว่าเราไปซื้อสร้อยสร้อยก็เป็นสามนี่แหละ
ครับ อืม ฝันว่าพ่อแสงไปซื้อสร้อยให้
ไปซื้อสร้อยให้เอิ้นพาไปซื้อสร้อยเมื่อคืนนี่ป้าป้าก็พาเจ้าไปซื้อสร้อยเขา
ครับ
อืม
มาปลุกแม่แม่ก็เลยลุกเลยไปซื้อสร้อยเด้อผู้เมีย
ครับ ตอนนี้กำลังสร้างบ้านอยู่เนาะแม่เนาะ ขออภัยเสียงดังรบกวนนะครับ
อืมเพิ่น อันนั้นบ่เป็นหยังดอกเฮ็ดโลดเพิ่นนั่นเสื้อนั่นมาให้เพิ่นอันนั้นก็สังกะสีมันรั่ว
โอ้
คือไปฝันนี่คือ
กลับมาจากคำชะโนดแล้วแม่มาฝันนั่นล่ะมาฝันว่าเราไปซื้อสร้อยให้
ผัวผีมาซื้อสร้อยให้ อ
ครับ
ื
เออเมื่อคืนวันพระมาฝันว่าเราพาไปเก็บบักพร้าวแห้งได้สามหน่วย
ม
ก็ตีเป็นเจ็ดเจ็ดสามเหมือนเดิม
แม่น แม่น
อื
วันนี้ไปไสตัวเก่าเนาะ
ม
แม่น
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
มักบ่แม่ตัวนี้
บ่พื้นแม่มักแม่มักอยู่เมื่อวานไปหยิบลอตเตอรี่ให้เรือนหลังนั้น
ตัวไหนแม่ตัวไหน
หยิบลอตเตอรี่ให้เรือนหลังนั้นเจ็ดเจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดสาม
ตัวหนึ่งให้ใบหนึ่งเมื่อวานร้อยหนึ่ง
อื
เมื่อวานหยิบลอตเตอรี่ให้เพิ่น
ม ครับผม
วันนี้พอโสไปข้างนั้นหยิบมาสี่ใบ
เจ็ดเจ็ดสามนี่ใช่ไหมครับแม่
แม่นหยิบมาสี่ใบเมื่อวานหยิบมาจากคำชะโนดสี่ใบ
กี่ใบนะ
สี่ใบ
สี่ใบ
สี่ใบก็ได้เงินแปดร้อยเมื่อวาน
นี่นะเอฟ
ก่อน
ซี นะ เจ็ดเจ็ดสามนะครับผม
ไปมื้อวันพระแล้วมื้อวันที่สิบวันที่เก้าเดือนหน้าแม่สิไปบวงสรวงอยู่อยู่วัดบ้านอ้อมก่อคำชะโนดสอง
ครับ
วันที่เก้า
ครับผม
สิไปมื้อวันที่ที่เจ็ด
ครับ
สิไปนอนอยู่พู้น
อ้อมกอหรือดี
แม่นบ้านอ้อมก่อบ้านเลยบ้านยายไอ้ไอ้อิหยังล่ะ
อืม ครับ เอา
บ้านเรามาอยู่ยายว่า
เพราะว่าบ้านพี่
ครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของแม่กายนะครับ เอฟ ซี ครับผม เอายังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ